สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ และพายุโซเดลจะส่งผลกระทบต่อบ้านเราหรือไม่ สภาพอากาศแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามพยากรณ์อากาศวันนี้กับเราเลยนะคะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทย พ.ศ. 2563 นะคะ ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยระดับความสูง 100 เมตร ถึงความสูง 3,500 เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออกส่วนลมระดับบนที่ความสูงตั้งแต่ 5,000 เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตก ประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลง อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวในปีนี้ ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวนโดยจะมีฝนตกในบางช่วงแต่ปริมาณไม่มากนัก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปนะคะ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ค่ะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทยวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดฤดูหนาวนี้นะคะ 21 องศาเซลเซียส ช่วงที่หนาวที่สุดกลางเดือนธันวา ปลายเดือนมกราคม 64 นะคะ จังหวัดที่หนาวเย็นที่สุดก็คือน่าน พะเยา เชียงราย แม่ฮ่องสอน สกลนคร นครพนม เลยค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะต่อไปเราไปฟังพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกน้อยลง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือและภาคกลาง จะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง สำหรับร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ พายุไต้ฝุ่นโซเดล พายุระดับ 5 บริเวณประเทศจีนใต้ตอนกลางอันหนึ่ง มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วง 25-26 ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งกับลมแรงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ในภาคต่างๆ ภาคเหนืออากาศเย็นนะคะ กับมีลมแรงมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝนตกเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนตกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกนะคะ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะท่านผู้ฟังเราไปฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะในภาคต่างๆ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 30 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 11.2 มิลลิเมตรที่ดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละ 20 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 1.4 มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละ 30 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 2.5 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองและอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 20 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 10.7 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 43.1 มิลลิเมตรที่อำเภอบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 20 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีรายงานฝนตกนะคะ เราไปดูเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:52 นาทีอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:13 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:48 นาทีกรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:10 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:54 นาทีสะพานแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:01 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:48 นาทีและที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:08 นาทีค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 22-25 ตุลาคม พื้นที่เสี่ยงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ คือภาคใต้ พื้นที่เสี่ยงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ภาคใต้ฝนตกหนักค่ะ ก็การคาดหมายนะคะ ในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกนะคะ จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรง ในขณะที่ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็น และมีลมแรงในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยยังมีกำลังแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรง โดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสค่ะ และส่วนในภาคกลางในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นลงและมีลมแรง โดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็น โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ตลอดช่วงนะคะ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็น โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะอันหนึ่งพายุดีเปรสชันระดับ 2 บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนระดับ 3 และจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้ในช่วงที่ 20-21 ตุลาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ 23-24 ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 22-25 ตุลาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ และขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามพยากรณ์อากาศได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพไปด้วยสำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ